รบกวนด้านล่างขอยาแก้ไอแก้เจ็บคอให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ใครไม่มีคู่ด้านในส่งเสียงหน่อยแล้ว วันนี้ขอให้ได้เกี่ยวคู่หมุนติ้วติ้วกลับบ้านกันทุกคนนะฮะ
You need to show my love.
อนุญาตให้ลุกขึ้นเต้นนะครับถ้าคุณใจกล้าพอ อธิบดีครับไหวไหมครับถ้าไหวชูมือหน่อยครับ คุณพลาดแล้วครับคุณใส่กระโปรงมาเล่น
ของให้หล่นของให้หล่น ของให้หล่นให้เก็บนะของก็ไม่เก็บ ของพี่เอา ไอ้ของส่งสีดังๆหน่อย
กินไปครับกินไปเลย มีเสียงเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดครับ sukanda dance ดิสโก้ครับทำให้คุณจำไปอีกนาน อย่าลืมนะครับ sukanda ดิสโก้ครับที่นี่ที่เดียวนะครับในพัทยาในประเทศไทย
Say hi to Tokyo.
ไหนไหนใครยังไหวอยู่ขอดูมือหน่อยแล้ว
Go, go.
ไหนใครไม่ไหวบ้างครับไม่ไหวบ้าง อ้วนอ้วนพี่เอาใจช่วยอยู่หนูอย่าเพิ่งลง คนไม่ไหวครับอนุญาตให้ลงนะครับแต่ถ้าคนที่ยังไหวอยู่ก็นั่งต่อไปครับ ใครไม่ไหวลุกขึ้นยืนเลยครับเดี๋ยวให้ลงนะครับ
My life is a party, my home is the club. My stage is the dance floor, party never stops. My life is a party, my home is the club. I party like a rock star.
ไม่ไหวใช่ไหมครับโอเคครับ finish finish finish
My home is the club. My stage is the dance floor, party never stops. I sing, you sing.